ครับมื่อนี้หนึ่งล้านวิวนะครับ จะครบหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับ ที่แปดแสนเล็กคุยกับมะนาวนะครับ วันนี้จะให้แปดแสนเล็กไปคุยกับมะนาวอีกครั้งว่า เราพอจะเป็นแฟนกันได้ไหมน้องมะนาวใช่ไหมกันนะ
น้องมะนาว
อืมน้องมะนาวเด้ออ่ะ
ลิโก้
โอ้ไปถามมึงเถอะเนาะเอาหน่อยเอาหน่อยมะนาวมะนาวมะนาว
มะนาวจ๋ามะนาวเข้าเข้าเข้าเหรียญกันเข้าเหรียญกันคุยกับไอ้ร้องเนี่ย
เออมะนาวจะหนึ่งล้านแล้วนะคนเข้าไปดูอะที่ถ่ายอาทิตย์ที่แล้วอะ
ต้องเอาไว้เบิ่งเข้าที่พวกหลานวิวเลยมะนาว
สิพ่อล้านวิวแล้ว <laughs> พ่อจะเป็น เออพ่อจะเป็น
ผมว่ารู้สึกเฉยๆนะ
รู้สึกเฉยๆอืมสมมติว่าใครสมมติว่าเป็นแฟนกันนี้ได้บ่เนี่ย
ฮะ
เป็นแฟนกันสมมตินี่เป็นเรื่องสมมติเนี่ย
เรื่องสมมุติบ่
เออ
มันต้องถามมันหน้าเบิ่งแล้ว
หนูต้องต่อคิวไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เลย
อ่าเมียเยอะเมียเยอะแต่เขาเป็นอิสลามเนี่ย
เออ
อิสลามใช่ไหมสามารถมีเมียได้
มีเมียรักไปสี่คน
มีเมียกี่คนนะ
สี่คน
เมียสี่คน มึงเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ผมเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลแต่เป็นอิสลาม
คนอุบลเป็นคนหน้าตาเนี่ยเด้อ
เออ แต่ว่าสีล้านเนี่ยเด้สีล้านวิวเด้
ก็ดีด้านวิวเนี่ย
เออแต่ว่าคันคันมักมักบ่นี่ให้มัก
ที่ยังไง อ่ะ
เมียดาบ่คันมัก
อ๋อมันก็แล้วแต่เพิ่นแหล้ว
ว่าเมียเมียสิดาบ่
มีเมียจะคนก่อน มันก็แล้วแต่เพิ่นแหล้ว
เออน่ะมะนาวเอาไหมหน้าตายอย่างนี้เอามันไหมฮะเอาไหมเอาไหมพี่ถามจริง
ใจอยู่บน
มะนาวเอาไหมฮะมันน่ากลัวไหมพี่ถามมะนาวจริง
น่ากลัว หนูว่ามาตอนแรกพี่หลองน่ากลัวแล้วนะ นี่น่ากลัวกว่าอีก
เอาพี่ยังน่ากลัวอยู่เลย
พี่อาจจะหน้าตาไม่หล่อเท่าไหร่มั้ง
เอออะไรนะ
พี่อาจจะหน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่มั้ง
อาจจะไม่รอเท่าไหร่ และอะไรมึงมี เออเฮ้ยแต่ถ้าหนึ่งล้านวิวนี่จะกินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าครบหนึ่งล้านวิวมันนี่จะถามมันอ๋อมะนาวจะกินอะไร
น้องมะนาวจ๋า
เออถ้าครบหนึ่งล้านวิว
ครบหนึ่งล้านวิวน้องมะนาวกินไหนจ๊ะ
เออ
ตับหวาน
มะนาวกินลาบก้อยไหม
กินลาบก้อยกินหนูชอบ
กินชอบไหม
ชอบอาหารอีสาน
ชอบกินตับไหมถามจริง ตับ อันนี้ อันนี้ชอบกินตับดิบมั้ยเนี่ยเออนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอาจริงนะมะนาวเนี่ยมะนาวแต่มะนาวพี่ถามมะนาวจริงกลัวไหมกลัวเหรอ
เอาเอาจริงๆนะกลัว
กลัวเหรอ
จังไหนบ่ยานกว่ายังไงนี่
เท่าไหร่กลัวเมียเขาอะ
ยานไปบ่
กลัวเมียเขา
กลัวเมียเขา
เฮ้ยเมียโตต้องไปจัดการนะ เออ เอ้ย。